รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รักประเทศไทย
รักในหลวง อย่าหวงความดี
อย่าหวงความดี
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนัดพบคนดีวันนี้พิเศษหน่อยนะครับเนื่องจากว่า ในโลก ที่ ทุกคนกำลังแสวงหาความรู้แต่ว่าไม่ใช่ความรู้ทั่วไปนะครับเรียกว่าเป็นความรู้ที่จะต้องดูแลตัวเองอย่างไร แล้วก็เป็นการไม่ง่ายนักที่เราจะมีบุคคลสำคัญ นะครับที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยออกสื่อกันแบบนี้นะครับผมก็ได้รู้จักบุคคลสำคัญท่านหนึ่งมานานพอสมควร แล้วก็ได้เห็นถึง การช่วยเหลือผู้ป่วย นะครับการช่วยเหลือผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยทางสมอง นะครับหรือผู้ป่วยส่วนอื่นๆที่มีผลกระทบมาจากทางสมองเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่เชี่ยวชาญ ทางด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซีย เป็นนักวิจัยนะครับซึ่งทำงานร่วมกันกับนักวิจัยต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลรัสเซีย สหรัฐอเมริกาแล้วก็หลายๆประเทศนะครับถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้เครื่องมือ ที่ช่วยสนับสนุนงานทางด้านการแพทย์ให้คนป่วยเนี่ย รู้ว่าคนป่วยนั้นเนี่ยเขามีความรู้สึกอย่างไร ป่วยอย่างไรนะครับไม่ได้เป็นแพทย์นะครับแต่ทำงานสนับสนุนงานทางด้านการแพทย์นะครับบุคคลท่านนี้ก็คือดร.Marina Lobova ชาวรัสเซียนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ย30
30 ปีตกลงว่าเราจะพูดภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษครับ
กว่า ภาษาอังกฤษดีกว่า
ท่านผู้ชมครับผมพยายามที่จะแปลให้ดีที่สุดนะครับ Thank you very much to join our program
Thank you for inviting me.
นะครับ As I mentioned to you, I introduced to the audience that you are the scientist and the researcher and very special in the medical equipment. I'm wrong or anything bias on that? ผมถามว่าผมแนะนำดรมารีนาว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ และเป็นนักวิจัยเนี่ยที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องเครื่องมือแพทย์นะครับ ในการตรวจสมองอะไรเงี้ยมันมีการแนะนำคลาดเคลื่อนอะไรไปบ้างหรือเปล่า
My area of study is physics of life.
อ๋อ ดรมารีนาเนี่ยได้ศึกษามาทางด้านเขาเรียกว่า Physics of Life หรือว่าเป็นฟิสิกส์ของชีวิตประมาณนั้นนะครับ
Yes. And of course, when some instruments help us to study,
ก็แน่นอนว่าถ้ามันมีเครื่องมืออะไรบางอย่างที่จะช่วยให้เราในการเรียน
then we talk that science can progress.
เราก็พูดว่าวิทยาศาสตร์มันก็สามารถก้าวหน้าไปได้
Because we need to go up when we research.
เพราะว่าเราต้องการที่จะก้าวลำดับขึ้นต่อไปเมื่อเวลาเราทำวิจัย
And now we talk about new level in science, new paradigm.
ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของระดับที่สูงขึ้นไปนะครับของวิทยาศาสตร์
And one of the big step upwards is the mind, brain.
ซึ่งส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนั่นก็คือเรื่องของความคิด
Yes. And the brain nowadays, they want to copy and to make robot, human brain far more superior.
What you mean?
Superior, far more advanced.
I see. You means the human try to produce the robot
Robot.
and make the robots more advanced than the brain.
Yes, but brain more advanced than robot,
I see.
and always will be.
That is the fact.
This is the fact.
But the man try to make better.
It's that people want to do.
อ๋อก็จริงๆแล้วดรมารีนาก็บอกว่าสมองเนี่ยเรื่องสมองของคนเนี่ยเรื่องความคิดอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็สุดยอดอยู่แล้ว แต่ว่ามนุษย์ก็พยายามที่จะผลิตหุ่นยนต์ขึ้นมา เพื่อที่จะให้มันดีขึ้นนะครับ พยายามให้มันดีกว่าสมองของมนุษย์เสียด้วยซ้ำไป
Because neurons, they grow, that's 1, 15, each one 15, they multiply.
You mean neuro?
Neurons
Neuron is mean neuro, right?
in the brain, the cells in the brain.
In the brain. อ๋อเพราะว่าเซลล์ในสมองเนี่ยมันมีการเติบโตขึ้นเป็นเนี่ยทวีคูณ is multiply, right?
Multiply, tremendous.
เซลล์ในสมองเนี่ยมันเจริญขึ้นแล้วมันมีการทวีคูณขึ้นหลายๆเท่า
Yes, and the computer currently is plus minus 0, and brain far more advanced.
อ๋อ I see ถ้าเราเปรียบเทียบแล้วการกระจายของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยแต่ว่าเปรียบเทียบกับสมองเนี่ยสมองเนี่ยไปไกลกว่า
So therefore, we try to research human brain
ดังนั้นเราถึงพยายามที่จะทำวิจัยในเรื่องของสมองของมนุษย์
to understand why people get sick.
ที่จะพยายามเข้าใจว่าทำไมเนี่ยคนหรือว่ามนุษย์เนี่ยป่วย
And how to help them.
และเราจะสามารถช่วยคนเหล่านั้นได้อย่างไร
Nowadays, we know that Alzheimer
ตอนนี้เราได้ยินคำว่าโรคอัลไซเมอร์หรือว่าสมองเสื่อมนะครับ
diagnostic is very difficult.
ซึ่งการรักษาคนเป็นโรคสมองเสื่อมเนี่ยค่อนข้างจะยากมาก
To understand why neuron die, why?
ที่จะเข้าใจให้ได้ว่าทำไมประสาทมันถึงตายนะครับมันเพราะอะไร
Yeah. And next question, how to make them grow again?
แล้วก็คำถามก็คือว่าจากการที่เราพูดถึงเรื่องของประสาทมันตายเนี่ยแล้วทำยังไงถึงจะปลูกหรือว่าให้มันเกิดขึ้นมาใหม่
In the world, that's one of the most difficult question to help Alzheimer.
Difficult what? ซึ่งในโลกนี้เนี่ยครับเป็นเรื่องที่ยากที่สุดเลยก็ว่าได้นั้นก็คือเรื่องของการช่วยผู้ป่วยที่เป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับ
Yeah. Even big leaders like Margaret Thatcher, like other big leaders, they suffer from Alzheimer.
ซึ่งถึงแม้ว่าเป็นผู้นำระดับโลกอย่างเช่นคุณมาร์กาเร็ต เทเชอร์หรือว่าผู้นำประเทศอื่นๆระดับโลกเนี่ยที่ป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์เนี่ยก็ยังช่วยอะไรเขาเหล่านั้นยังไม่ได้
Yeah. They grow, they become big, and suddenly, when they change their position, Alzheimer attack them.
I see คือคนที่เป็นผู้นำที่ใหญ่โตระดับโลกเนี่ยนะครับ ก็เจริญก้าวหน้าในอาชีพมีตำแหน่งอันสำคัญ พอพ้นหน้าที่ไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยก็ยากเหลือเกินที่จะกอบกู้รักษาคนเหล่านั้นไว้ได้เนี่ยยัง cannot heal
Cannot,
นะครับ
yeah.
ยังรักษาคนเป็นโรคอัลไซเมอร์เหล่านั้นยังไม่ได้
But we understand that physical and mental connected.
แต่ว่าเราเข้าใจนะครับว่าร่างกายเนี่ยแล้วก็ในส่วนของสมองเนี่ยมันเชื่อมโยงกัน นะครับไม่ได้แยกกันว่าพอเราพูดว่า physical ร่างกายเราก็นึกถึงแต่ร่างกาย แต่ดรมารีนาบอกว่าร่างกายเนี่ยมันเชื่อมโยงกันกับสมอง is connect to the brain, right?
Connect. This is psychology.
นี้เป็นเรื่องของpsychology จิตวิทยา
Psychology. This is neuroscience, science of the soul, of the spirit. It's all together.
มันเป็นศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับthe sign of what
Of mind,
of
of neuro,
เป็นเรื่องของระบบประสาทนะครับเป็นเรื่องของระบบประสาทเป็นเรื่องของสมอง
brain.
ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างเหล่านี้มันอยู่ในระบบเดียวกันที่เชื่อมโยงกันก็คือสมองและก็ระบบประสาท is together
This is one of the most difficult area.
อันนี้เป็นพื้นที่ถ้าพูดถึงในร่างกายของมนุษย์เราแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เรียกว่ายากลำบากที่สุด most difficult
Most difficult.
ยากลำบากที่สุดนะครับก็คือสมองนั่นเอง
And I would say that in our research, we achieve success.
จากงานวิจัยนะครับ จากงานวิจัยที่ดรมารีนาพูดว่ามันยากที่ผ่านมาเนี่ยแต่ตอนนี้มีงานวิจัยที่เห็นความสำเร็จนะครับ
Yes. First, we help to slow down the process
The process of Alzheimer growth
and forgetting of Alzheimer.
โอเค
Yeah.
ก็
And yes.
ประการแรกนะครับก็คือว่างานวิจัยของเราได้พบทำให้ เกิด การล่าช้าของการเป็นอัลไซเมอร์ได้นะครับ
Yeah. So step one, to slow down development, and step two, to help them to recover.
ขั้นตอนที่ 1 ก็คือว่าช่วยให้อัลไซเมอร์เนี่ยไม่มีการพัฒนาต่อไป นะครับแล้วก็ขั้นตอนที่ 2 ก็คือช่วยให้คนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยได้มีสภาพที่ กลับคืนมา How many percent that is recover that your research has found? ผมบอกว่า กลับมาได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
It depends upon the time and the period of disease.
มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาและระยะเวลาของการป่วยที่เกิดขึ้น
If we start very early, we can detect the tendency,
อ่า
then success is, I mean, tremendous.
You mean if we know earlier in the first stage,
Yeah, yes,
and it will very easy for us to protect
yes,
and to provide the healing.
yeah, yes, to provide the heal.
ถ้าเรารู้เกี่ยวกับอาการเป็นอัลไซเมอร์ของคนเสียตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ก็แน่นอนว่าสามารถช่วยปกป้อง แล้วก็ช่วยฟื้นฟูเนี่ย is mean refresh, right?
Refresh,
ช่วยฟื้นฟูเนี่ยได้เร็วกว่านะครับ
yeah. But advanced stage, even sometime 8 years, we have the patient 8 years, success is quite considerable,
อ่าฮะ อ่า
quite good.
How many percent? 50, 60?
You know, we talk about that
อ่า
nobody can heal.
I see.
And suddenly, if we make 10% or 20%,
อ่า อ่า
this is very big.
โอเค ผมก็เลยถามว่าแล้วมีกี่เปอร์เซ็นต์ได้ที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้เขาบอกคุณดอนอย่าลืมนะว่า เราพูดว่าโรคนี้เนี่ยมันไม่มีทางรักษาหายได้ แต่ถ้ามันดีขึ้น 10% 20%อะไรไงมันก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยแน่นอนว่าเราพบจากงานวิจัยของเราว่าเราช่วยนะครับ ผมก็เลยถามว่าสำหรับระยะเวลาคนที่เป็นมา 8 ปีเนี่ยนะครับจากประสบการณ์ที่เขาช่วยคนเป็นอัลไซเมอร์ที่ป่วยมา 8 ปีเนี่ยก็มีประสบการณ์ที่ดีขึ้น it will satisfy to the patient, right?
Oh yes, especially family.
ก็เป็นที่พึงพอใจของผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวนะครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งเรามาต่อในช่วงที่ 2 นะครับท่านผู้ชมครับ
จากเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโรคทำให้เกิดวิกฤตอย่างรุนแรง กลายเป็นสัญญาณเตือนภัยที่สำคัญของการใช้ชีวิตต่อจากนี้ไป ผู้ที่มีความรับผิดชอบจะต้องวางแผนสำรอง แม้นตกงานแต่ก็ยังพอมีหวัง แม้นอยู่ในเหตุการณ์ที่ถูกบีบคั้น ก็ยังพอมีทางเลือก หากมีอาชีพอยู่ในปัจจุบันไม่ควรประมาทโปรดใช้เวลาวันละนิดเพื่อเตรียมชีวิตไม่ให้ผิดพลาด โครงการส่งเสริมและพัฒนานักธุรกิจเพื่อสังคม ยินดีให้คำปรึกษาฟรี 088 00 33362 088 00 33362
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชาญตการศิลป์เป็นเจ้าของสถาบัน Wintory Training Center อาจารย์ชาญสอนมาแล้วกว่า 2,500 เวทีครับ ถ้าเราเก่งมีความรู้แต่เรา present ไม่เป็น การงานเราไม่เติบโตลูกค้าไม่มาหาเรา ถ้าเราพูดเป็นเนี่ย เงินทองไหลมาเทมาโอกาสก้าวหน้ามีแน่นอนครับ ท่านคือคนต่อไปก้าวไปสู่ความสำเร็จในการพูด เป็นนักพูดมืออาชีพได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เทปโก้ ภูมิใจ ไทยทำ
แอร์มาเวลเนี่ยคือหนึ่งละเป็นแอร์สัญชาติไทย
อ่า
เป็นแอร์ของคนไทยที่เข้าใจคนไทยมากกว่าใคร
บริษัท Art Create จำกัด บริการออกแบบโลโก้ อัตลักษณ์แบรนด์ องค์กร โดยนักออกแบบรางวัลระดับโลก ภัทรพลเรืองเสน สร้างงานศิลป์แห่งจินตนาการ ด้วยจิตวิญญาณนักออกแบบครบวงจร 083 041 8945 083 041 8945 จากเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโรคทำให้เกิดวิกฤตอย่างรุนแรง กลายเป็นสัญญาณเตือนภัยที่สำคัญของการใช้ชีวิตต่อจากนี้ไป ผู้ที่มีความรับผิดชอบจะต้องวางแผนสำรอง แม้นตกงานแต่ก็ยังพอมีหวัง แม้นอยู่ในเหตุการณ์ที่ถูกบีบคั้น ก็ยังพอมีทางเลือก หากมีอาชีพอยู่ในปัจจุบัน ไม่ควรประมาทโปรดใช้เวลาวันละนิด เพื่อเตรียมชีวิตไม่ให้ผิดพลาด โครงการส่งเสริมและพัฒนานักธุรกิจเพื่อสังคม ยินดีให้คำปรึกษาฟรี 088 00 33362 088 00 33362
ครับท่านผู้ชมครับเรากำลังอยู่กับนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยชาวรัสเซียนะครับซึ่ง บุคคลท่านนี้ทำงานกับนักวิทยาศาสตร์ในหลายๆประเทศชั้นนำทั่วโลกแล้วก็ มีความเชี่ยวชาญในการใช้เครื่องมือแพทย์เกี่ยวกับที่เขาเรียกว่า Brain Power Machine นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ทำงานสนับสนุน การทำงานของแพทย์เพื่อให้แพทย์ได้วินิจฉัย ผู้ป่วยจำนวนมากนะครับและก็มีชื่อเสียงในทางสังคม ที่ มีปัญหาในเรื่องของระบบการเคลื่อนไหวต่างๆในร่างกายเกิดการช้าลงบางคนก็ อยู่ๆเหมือนขาไม่มีแรงนะครับ มีหลายประเภทหลายแบบแม้กระทั่ง ผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายแรงต่างๆเนี่ยนะครับ สมองเป็นศูนย์กลางและเครื่องมือนี้ก็เป็นเครื่องมือที่สามารถบ่งบอกให้กับผู้เชี่ยวชาญท่านนี้เนี่ย ได้ ทำนายนะครับก็เรียกว่าทำนาย ว่า โรคต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่มากน้อยเพียงใดนะครับ
For our work, we have very special equipment.
ซึ่งการทำงานของดร.มารีน่านะครับเรามีเครื่องมือที่ถือว่าพิเศษนะครับ
So this equipment work not on the electromagnetic fields.
เครื่องมือที่เราใช้เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นเครื่องมือที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า not elect
Not electromagnetic.
โอเค not electromagnetics คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโอเค
Yeah.
yes
Yes, because our brain works not on the electromagnetic.
Oh, I see.
It's very old concept.
I see. เพราะว่าเครื่องมืออุปกรณ์ของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือที่เราเรียกว่าไปตรวจ ด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เนื่องมาจากว่าในสมองเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสมองที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะโอเค
Right? These electromagnetic fields, they can cause electric shock if we use in the brain.
ถ้าเกิดว่าเครื่องมือของเราใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย แล้วในสมองมันก็ไม่ใช่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า In the brain is not electromagnetic originally, right?
Not electromagnetic.
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปใช้แบบนั้นเนี่ยมันก็เกิดอาการที่เขาเรียกว่าช็อกขึ้นมาได้
Yeah.
Yes.
So that's why we use very advanced concept.
นั่นก็คือเราจึงใช้ concept หรือแนวความคิดที่ ก้าวหน้าล้ำหน้ามาก
Yeah. And it works excellent.
แล้วก็มันก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว
We can detect early stage of many disease.
เราสามารถ detect it stop, right?
Detect to find out.
เราสามารถหาสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆนะครับในระยะเริ่มต้นเลย
Yeah. We can understand if the patient can have stroke.
เราสามารถเข้าใจได้ว่าถ้าหากว่าผู้ป่วยเนี่ยมีอาการเส้นเลือดตีบนะครับ
Before it happened.
ซึ่งเรารู้ได้ก่อนที่เส้นเลือดจะตีบเสียด้วยซ้ำไปหมายถึงเครื่องมือนะครับ
And if we find out where and why, we can stop it.
และถ้าเราพบว่ามันตรงไหนที่มันเป็นเส้นเลือดตีบนะครับมันจะอยู่ตรงไหนนะครับเราสามารถที่จะ can cancel
We can stop it.
เราสามารถหยุดยั้งมันได้นะครับเพื่อไม่ให้ มันเกิดผลร้าย
And it's very lucky because before disease develop, we already know where and we stop.
แล้วค่อนข้างจะโชคดีนะครับเพราะก่อนที่อาการของโรคเนี่ยมันจะเกิดขึ้นและทำให้เราเจ็บป่วยเนี่ยเราได้รู้ก่อนแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วเราก็หยุดมันได้ตรงนั้นนะครับ We can stop it
We can stop.
whatever where it is.
Yes.
So we can help old people and children.
เราสามารถช่วยเหลือแม้กระทั่งผู้สูงวัยรวมกระทั่งถึงเด็กด้วยนะครับ เครื่องมือนี้มีความปลอดภัยไม่ใช่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
And most beautiful, we can help people to get younger.
I see และสิ่งที่สวยงามที่สุดฟังดูแล้วก็มีความสุขก็คือว่าอุปกรณ์ชนิดนี้เนี่ยช่วยให้คนเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์กว่าวัย
Because why people get old?
เพราะว่ารู้ไหมว่าทำไมคนเราถึงแก่
Because people get sick.
เพราะว่าคนป่วยไงครับถึงแก่
If we understand what is wrong, where is disease,
ถ้าเราเข้าใจว่ามันมีความผิดปกติตรงไหนไอ้โรคนี่มันอยู่ตรงไหน
we can find good solution.
เราสามารถพบแนวทางแก้ไขปัญหาที่ตรงนั้นได้เลย
Yeah. Even autistic children.
ถึงแม้ว่าเด็กที่เป็นออทิสติกก็ตามนะครับ
Quite often it happens because of cesarean section. When mother, yes,
Cesarean, right?
yeah.
เพราะว่าเด็กที่ป่วยเป็นออทิสติกก็เรื่องของการทำการผ่าคลอดเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญ You mean the autistic children, some reason is come from the cesarean processing, right?
Yes, because they are born not in the right time,
Not in the right time,
not ready to be,
not naturally.
not natural.
อันนี้เป็นความเห็นนะครับว่าเนื่องจากว่าการผ่าคลอดเนี่ยเด็กไม่ได้คลอดในเวลาที่เขาควรจะคลอดนะครับผ่าคลอดที่เรียกว่าซีซาเรียนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีผลเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นออทิสติกของเด็ก right?
Yeah.
One of the reason that is the autistic children.
Yeah. When cesarean required by medical reasons,
เมื่อการผ่าคลอดได้ดำเนินการด้วยเหตุผลทางการแพทย์เนี่ย
it's okay. Yeah, that's okay.
นั้นก็โอเคนั้นก็โอเคไม่เป็นไร
But yeah, but when mother would like to have like zodiac sign or doesn't want to feel pain, it's not quite correct
I see.
because
Not nature
it's
way.
no, when mother doesn't want to have natural birth for the child,
อ่าฮะ อ่าฮะ
the nerve system
อ่า
of the child
อ่า
cannot be born strong enough,
I see, I see.
right? Because they use,
Because the mother afraid to be pain or whatever.
yeah, they use medication,
I see, I see.
and the baby doesn't have natural immune.
I see. So the neural system is affected as well.
Yes, it weak all the life.
Okay. ก็คือว่า ดรมารีนาบอกว่า สำหรับคุณแม่เนี่ยที่อยากจะผ่าคลอดเพราะว่ากลัวเจ็บ นะครับเด็กเนี่ยไม่ได้คลอดโดยถึงเวลาที่เป็นธรรมชาติของเขาเนี่ยนะครับก็แน่นอนว่ามันก็มีผลต่อระบบ การทำงานของระบบประสาทของเด็กความไม่แข็งแรงของเด็กด้วยนะครับ
Yes.
ก็เมื่อสักครู่เช่นเดียวกันที่ผมลืมแปลไปนะครับมันเกี่ยวข้องกับที่เราผ่าซีซาเรียนผ่าเด็กออกมาเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของเด็กด้วยแล้วก็จากการศึกษาตรงนั้นมันเชื่อมโยงมาถึงในเรื่องของการ เกิดโควิดขึ้นมานะครับซึ่งไวรัสโควิดนี้มันเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย and then
And generally, when people have strong immune, all the signals, natural and strong, COVID cannot attack.
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคนมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับมันก็มีการส่งสื่อสัญญาณกันให้รู้นะครับโดยที่ไม่ต้องกลัวเรื่องโควิดถ้าภูมิคุ้มกันของคนเนี่ยแข็งแรง For the last
Yeah, problem.
2 minutes, can you say something about what is this? ผมบอกว่า2นาทีสุดท้ายช่วยบอกสักนิดนึงไอ้ของที่อยู่ตรงหน้านี่มันคืออะไร
This is, I can say it's herbal liquid.
อันนี้ดร.มารีนาบอกว่าเป็นของเหลวที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรที่สกัดมานะครับ
Yeah, we developed this to protect the skin of all, even neurons,
เราได้
right?
ผลิตตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ ป้องกันในเรื่องของผิวหนังแล้วก็ในเรื่องของระบบประสาทด้วยนิวโรเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบประสาทด้วย
Yeah. Neuron. Even when you make vaccine, you apply this to vaccinated area,
You mean COVID vaccine?
COVID vaccine.
You will not pain, right?
The stress, immune virus is stressed.
I see.
When they inject to a new body, virus is so much stressed
I see.
and behave in a strange way.
You mean that is mean when they inject the virus can entry directly.
Yes, yes.
And we use this.
We use this, come down, right? So then people do not suffer from number of side effects, right?
ก็ คือ
So it's very good.
สำหรับคนตอนนี้มีการฉีด วัคซีนป้องกันไวรัสกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราฉีดเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ ทาเราใช้ทานะครับหลังจากที่เราฉีด วัคซีนไปแล้วเนี่ยนะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเราทาแบบนี้ so what is help?
Then no inflammation, no swelling, no pain.
อ๋อ ก็จะไม่บวมไม่อักเสบไม่เจ็บนะครับอันนี้ก็คือตัวช่วยตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็น เป็นงานวิจัยนะครับ
Yeah.
ของดรมารีนาเอง
Yes.
Is used very well, right?
Yes.
เท่าที่ทราบนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของผิวหนัง ซึ่งมีสุภาพสตรีที่เราเห็นภาพนี้นะครับเป็นมะเร็งที่หน้าเนี่ยหน้ายุบไปเลยนะครับ ปรากฏว่าทาอันนี้เนี่ย so the cancer case lady in the face from, yeah, and they you see how many times?
Yes. It start to heal in about week time. Yeah.
ก็ภาพที่ท่านเห็นที่เป็นสุภาพสตรีที่ป่วยเป็นมะเร็งที่หน้าแล้วผ่าตัดมานะแล้วหน้ายุบนะครับ พอทาอันนี้เนี่ยนะครับก็ประมาณสัปดาห์เดียวเท่านั้นเองหน้าเขาเปลี่ยนไปตามภาพเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ is enzyme, right?
Yes, it's enzyme from the herbs.
โอเค อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอนไซม์จากพืชสมุนไพรนะครับ So
Mm.
the time is off.
All right, all right.
Okay, and
Thank you very much.
หมดเวลาพอดีนะครับท่านผู้ชม Thank you very much, Dr. Marina. I hopefully next time that we can
Yeah. Thank you very much.
share our experience again.
Hope next time everybody will be healthy and happy.
ครับ หวังว่าครั้งต่อไปนะครับทุกคนก็จะมีความสุขนะครับ
Mm.
Thank you.
Thank you.
สวัสดีครับ ลาเลยครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ฝัน เดินอย่างมั่นคง ด้วยความมุ่งมั่น หรือเพียงปล่อยมัน ไว้กับชะตา
สิ่งที่เรามีไว้เท่ากัน คือสิทธิ์จะฝัน และเว